See, the first,
Step first step.
อ๋อโอเค step จริง
keep it
Step one.
and some vegetable, mix vegetable,
Yeah.
add to,
Okay.
and then add the salmon to the.
คล้ายๆกิน
Sauce.
No, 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 no. That's lemon juice.
เลมอน
Lemon juice.
Yeah,
Lemon sauce. Okay.
yeah. And roll it in the paper, the rice paper.
Roll it. The powder paper.
Yeah. That
Okay.
made from rice.
Okay.
Yeah.
นี่เป็นวาซาบิครับ
And the roll already, you wanna add with a little bit some
ใส่ในนี้เหรอท่าน
นี่ใส่
sauce, soya sauce.
Oh, make into a bite.
ดีไหม
Yeah,
ใส่น้ำมิเตอร์
Yeah, maybe.
bite. Yeah, into a bite.
Yeah.
It's like a
Like spring roll.
spring roll.
Yeah,
Nem nem
yeah. Exactly.
nem
Nem.
nem.
แหนมแหนม
มี
Yeah,
แหนม
คนทำให้ด้วยนะขอบคุณครับ
Exactly same, yeah.
yeah. Okay, please.
น้ำ
โอเค
จิ้มแล้วก็ใส่ด้วยตัว
Thank you. Thank you for
นี่ก็ใช้จริงๆก็ใช้ตะเกียบแหละแต่อันนี้มันต้องใช้มือหน่อย
ก็นี่ครับ
มีตะเกียบแจกมาเรียบร้อยครับ
ผมอยากจะลองมานานแล้ววาซาบิปลอมหรือเปล่า ผมไปเจอวาซาบิหลายที่ครับ ไม่ใช่วาซาบิเป็นถั่วเขียวครับ
ก็จะน่าจะเป็นคลิปของแซลมอน
ร่วงไม่เป็นไร
Sa Pa ภาค2นะครับที่ผมกินรู้สึกจะมุมมามไปนิดนึงแล้วทำให้หลายท่านมา
นี่ครับน่ากินมากเลย โทษครับพี่โทษ
เชิญครับเชิญ
บอกนะครับก็
ก็
วันนี้วันที่
เราจะกินครับ โอ้นี่ไงพี่จันชัยเขา
27
ครับครับ
สอนวิธีทำก็คือทำแบบแหนมเนืองเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ แม่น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 
แล้วก็คนเวียดนามก็กินกันแบบนั้นนะ
เนี่ยอ่ะใส่เข้าไป
อืม
แต่ว่าผมก็จะ
powder pepper
กินง่ายๆแล้วกันครับ
cucumber carrot
กินไหนดี
สับปะรด pineapple
แล้วกินสดๆเลยไม่ได้เหรอ
จริงๆใส่หมดเลยก็ได้
เอ้าพี่ไม่ใส่แซลมอน
ลืม
Oh, he forget.
เอาออกไม่ได้แล้วอ๋อโอเคใส่แซลมอนก่อน
ได้
You forget to put the salmon on.
เรากินเนื้อมันสดๆว่าเป็นยังไงบ้างครับรสชาติ
มิสเตอร์จะกินก่อน ดูดิ
Okay, like this.
อืม
โอ้
ม้วนม้วน
ใหญ่ใหญ่มากเลยอะ
นี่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 คือครับ how to eat sashimi at Sapa ครับ like Vietnam
คือ
สวัสดีครับ
style
คือสไตล์ Vietnam เนี่ยเขาจะแตกต่างอย่างหนึ่งก็
ผมฮอตเซีย
คำใหญ่แล้วนะ
คือเขาจะมีมะนาว
จัดไปพี่
วันนี้ก็
ที่บ้านเราจะไม่กิน
มาทำ
เออเออ
จริงเหรอมะนาวเหรอ
กินอาหารค่ำที่
เขาจะกินมะนาว
ไม่มี
ซา
มะนาว
น้ำมะนาวน้ำอะไร
นี่น้ำมะนาว
มะนาวมะนาว
คุณฮอตเซียได้
ให้มันตัด
ไม่รู้มันจะอร่อยเหรอ
สั่ง
คาว
พี่เอาล
ปลา
ก็กินได้นะ
องชิมดู
แซลมอนภูเขา
แล้วก็จิ้มกับวาซาบิ
ของ Vietnam
นิดนึง
จริงเหรอเวอร์นะ
จริงครับจริงจริง
พี่เอาวาซาบิบีบใส่นี้เลย
ในแบบฉบับ วา
โอ้โห
เชื่อผม
ไม่เอามันเผ็ด
ไปละเดี๋ยว
นิดเดียวนิดเดียว
เกินเดี๋ยว
ไป
นิดเดียวนิดเดียว
มันแรงมากนะที่เนี่ย
คือปลาที่นี่นะครับ
พอละ
โอ้คุณจะดูคลิปผมร้องไห้เหรอ
พอละ
หน่อยนึงหน่อยนึง
เอามิสเตอร์ฮอสเซียถ่ายให้เขาหน่อยด้วย
เออ อย่าเถอะอย่าอาย
คุณมั่วๆแล้ว
โอ้โห สีหน้าแววตาเป็นไงบ้างพี่
ฉุนขึ้นจมูกงานเข้า
ขึ้นไหม ถั่วเขียวหรือวาซาบิ
อย่าเพิ่งพูด ขึ้นสมอง
ขึ้นไหม
ปลาแซลมอน
มันคือถั่วเขียวหรือวาซาบิ
อยู่ที่ภูเขา ที่นี่ครับซาปา
ผมกินสดเลย
ราคาก็ไม่แพงนะครับ
ผมกินสด มันเขียว
900 บาท
ไม่ผมแตะลองดูผมอยากรู้แค่ว่าถั่วเขียวเนี่ยเอ้ย
ในไทยก็
วาซาบิเนี่ยมันของจริงหรือของปลอม
กิโลประมาณ 200 กว่าบาทกิโล300ไอ้900 บาทนี่ก็ 900
เนี่ยฮะ
ครับ
นี่ครับ อร่อยดีครับ
อืม
ถ้ากินกับแบบฉบับ Vietnam นะครับก็กินคล้ายแหนม
อืม
นะครับ โอเคนะครับ
อืม
กินวาซาบิเปล่าๆเงี้ยนะ
บ้าแล้วท่าน เปล่าๆนั่นนะ ท่าน ตัวเขียวไหม
นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการ ก็มีคนสำลักครับวาซาบินะครับ
อืม
ปูครับนะ แล้วส่งโรงพยาบาลครับ
อร่อยมากอ่ะ
เล่นของสูงไงเล่นของสูง
แล้วส่งโรงพยาบาล
ผมน้ำตาไหลเลยอะ
สุดยอดไหม
ทำไปเล่น
ผมตรงน้ำตาไหลหมดเลยครับเข้าครับ
ดู <coughs> โอ้ยขอโทษครับ ดูถั่วเขียวตัวหน้าผมตอนนี้
ครับแล้วก็ มีเส้นนะครับ
มันสุดยอดครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
ทำไปเล่นเป็นอ่ะ
โอเคคุณ
เอางี้ ผมจะบีบให้เงี้ย
ไม่ต้องบีบ
เอาครับ Thanks for watching ครับของแท้ครับ
มิสเตอร์อู
นะครับ
แอนมิสเตอร์อู
ใส่
ฮักเซียแล้วก็ ชาชาดอนเน็ตครับ
ครับอันนี้ครับ
ผมถ่ายให้
ใส่ ปลาเนื้อเส้นนะครับ
เฮียใส่นี้ไปหน่อยดิ
ไม่เดี๋ยวก่อนคุณก็ใส่ที่นี่หน่อยคุณต้องรู้ว่าคุณควรได้แค่ไหน
ผมกินไปนิดเดียวเอง
ไม่ใช่ ว่าคุณกินไม่เป็นแล้วคุณจะไปใส่เยอะๆนี่คุณผิด นะครับคุณต้องเข้าใจว่าคุณน่ะ วาซาบิบางคนเนี่ยกินได้ขนาดนี้ขนาดนี้นะครับมันไม่เหมือนกันเหมือนคุณกินพริกอ่ะคุณพริกมันเยอะคุณก็ใส่เยอะคุณกินพริกน้อยคุณก็ใส่น้อยนะครับด้วยความรสชาติที่อร่อยนะครับ
เนื้อสุดยอดเลย เนื้อมันสุดยอดจริง
เน็ตก็ไม่ได้แล้วบางทีเดียวพังเลย
นี่คือแตงกวานะครับ
ๆ
อันนี้ก็คือใบอะไรเอ่ยคุณอู ถามคุณอู
ฮะ ไม่รู้อ่ะ
งง เราใส่เรื่อยนะครับผักเป็นผักพื้นเมืองของ Vietnam แล้วกันครับ
เจอวาซาบิเมื่อกี้เข้าไปสื่นเลย
นะครับเป็นผักพื้นเมือง Vietnam
ก็จะบอกว่าทำไมคุณอู
ใส่ทุกๆอย่างนะครับให้หมดให้ครบๆเลยนะครับครับผมขอบคุณ
ทำไมคุณอูเก่งแท้
คุณซิวิโจ้นะครับที่ถ่ายให้ผมนะครับ
ผมกิน3 คำแล้วนะ
โอเคนะฮะ
2 คำ
เสร็จแล้วเรา
ตั้งกล้อง
ได้อะไร
ก็
แม่งเลย
บ้างอ่ะ
นะครับ
แต่นี่เหรอ
ครับอันเนี้ย
ใส่วาซาบิ
เอาทำไปเลย
ใส่ซาบิ
ทำงี้เลยเหรอ
ไม่ไหวอ่ะ
ให้ผมเหรอ
ทำมาเลย
โอ้แต่ไทยคุณช่างคนดีเหลือเกินแต่ปลากี่ชิ้น
วาซาบินี่ก็คือ ผมก็บอกหน่อยนะครับว่า
แล้วแต่คุณเลยคุณถ่ายคลิปยังอ่ะ
ถ้าคนกินวา
ไม่ถ่ายเอาไม่ถ่าย
ถ่ายแล้ว
ซาบิได้น้อยก็อย่าใส่เยอะ
ผมขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะวาซา มิสเตอร์ฮอตเจจะกินวาซาบิโชว์
นะครับบางคนกินมากเราก็ใส่มากได้นะครับ
ผ่านช่อง Channel ชันชัยด
แล้วจิ้ม
ไม่ใช่ว่าเผ็ดเกินไปเพราะว่าวาซาบิ
นี่ก่อนดิ
มะนาว
มันจะขึ้นสมองจี้สมองเลย
มะนาว
พี่กินไอ้วาซาบิไหม
ผมก็กินไม่ได้มากผมก็ใส่นิดเดียว
จิ้มนี่ผมปรุงมาแล้ว
ครับ
ทำไมเมื่อกี้ผมกินเข้าไปแล้วผมสู้มันไม่ไหว
ก็มันแรงก็จะบอกว่าคุณ
เพราะคุณหายใจออก
อืม
ต้องหายใจเข้าเหรอ
กินวาซาบิห้ามหายใจห้ามหายเข้าห้ามหายใจเข้า
แค่นี้พอนะครับเพราะเรา
จะพันยังไงวะ
รับแค่นี้นะครับ
เอาแล้วพี่ไม่บอกผมอะ
ซีอิ๊วขาวนะครับแล้วซีอิ๊วใส่ไง
คุณจะลองชิม
ต้องหายใจออกอย่างเดียว
จริงๆแล้วก็มีช้อน
ไม่
เทคนิคของผมนะถ้าเกิดหายใจ
เอาเท
เข้ามันจิก
หายใจเข้าสำลักเลยอะ
หน่อยได้นิดเดียวเทนิดเดียว
อืม
เพราะว่าจริงๆเขาจิ้มมาก่อนนะครับครับ
อืม
เอามะนาวหน่อยเนาะ
อ่า
มะนาวด้วยเหรอปลามันจะล้นมือป่ะล้นมือป่ะ
เขามีขิงหรืออะไรเนี่ยเหมือน
ป๋าม้วนก่อนดิป๋า
นะม้วนเหรอ
ม้วนป๋า
ม้วนแล้วก็จิ้มไหมอ๋อโอเคม้วนก่อน
เข้านะ
โอ้โหอร่อยมากเนื้อปลาก็อร่อย
นะครับเราจะม้วนแบบนี้นะครับ ม้วนแบบนี้นะครับ โอ้โทษทีนะ
นี่โคกากากเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยผมมาใหญ่ไปหรือเปล่า เอาลองดูลองดู
เราจิ้มมาสิจิ้มซีอิ๊วก่อน
ครับ
ซีอิ๊วมันตัดขมได้ วาซาบิไม่เผ็ดเกินไป
เอาคุณอู
มะนาวนี่มันช่วยตัด
ไม่ทำเดี๋ยวผมถ่ายให้
ไม่ให้คาว
ไม่เป็นไรพี่ก่อนเลย
อันนี้ผมม้วนไม่พอมันใส่เยอะไป
โอเคไม่เป็นไร กินแบบบ้านๆเรา
บ้านละบ้านมือเลยเนาะตะเกียบไม่ทันละ
โอ้แม่งโคตรขึ้นเลยเมื่อกี้
โอ้สุดยอด
ที่น้ำมะนาวอร่อย
เนาะวันนี้มะนาวอร่อยจริง
แต่วาซาบิยังแปะ
หน้า
เขาใส่แล้วเหรอ
ยังเดี๋ยวรอ แบบคนนี้
บอกแล้วครับมันขึ้นครับ The Real Wasabi at Sapa Thailand เอ้ย Vietnam